ถ่ายวิดีโออีกไอ้สัตว์เลย เขายกชิวๆมากครับ กันดูด้านข้างครับดูด้านข้างครับ ที่พี่การเล่นนี้ยก40โลอยู่นะครับ พี่จวกครับพี่จวก มือกองวงแบ็คชิปครับ ทำหน้ามันอั้นขี้อยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อย นี่ครับรอตลอด ไม่ต้องเลยมัน เบาเลยสัส สบายมากอ่ะ สบายมาก40 โลครับตอนนี้ชิวมากครับ จะเป็นชักเป้านี้ก็ใกล้แจกแล้วครับทำท่าอย่างนี้ มึงจะอ้าทำไม ถ่ายกูด้วยถ่ายกูด้วย เอ๊ะเดี๋ยวถ่ายไม่ได้เดินกัน ถ่ายยังไง โอ้ยหนักมากเอ้ย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นี่แม่งโคตรกากของตรง อย่าไปดูมันเลย กากมาก
กี่รอบ หล่อหล่อ
เล่นโอ้ยทำไมเนี่ย โหดมาก โหดมากเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน ไอ้ตากู
80 โลครับ
แขนเล่นเข้าไปเล่นโต
หน้าแขนครับหน้าแขนครับ
เล่นโตไหม
ต้องงัดไปที่40 โลครับ ตอนนี้ต้นแขนบางนี่เท่า น่องผมนะครับ
นี่แหละ
ต่อ ไม่มีครับไม่มีอย่าพึ่งปักครับ ลดไปที่22ครับ22โลครับ
ตัดภาพมาที่ผมครับ
เดี๋ยว จะตัดภาพไปที่กฎเกณฑ์นะครับ ตัดที่กฎเกณฑ์ครับ บ้านหนองบัวใหญ่ครับ โดนเขี่ยหัวนมเล่นครับ
เดี๋ยวดี มีอีกไหม แม่บอกว่าเขาแอบ แล้ว
บวมมากครับ มึงอย่าตลกครับ กูรู้สึกว่าอันนี้มันเบามากเลยจะ ดูแขนไหมครับเอาหัวครับ มึงไม่ต้องมาจุ๊บๆใส่คุณ โอ้แขนเดียวเขายังใหม่ครับ40โลครับ
เฮ้ย
แขนเดียว40 โลครับ
เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลย มา โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย แย่อันเดียวเอง มีพูดทำไมมีพูดทำไมเฮ้ย
เฮ้ย10แผ่นนะครับ10แผ่นโหดไหมโหดไหม
ดูนี่คุณมาดูผมจะเล่นให้คุณดูครับ
เห็นไหมใส่โอ้ย4โล
ดูครับ
มาครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ เขาเป็นคนที่ของใหญ่ที่สุดในฟิตเนสครับ
เอาไปดูเดี๋ยวตัดให้ดูเยังมีสามารถครับ
ไปกี่โลครับ โอ้80โลครับ
ยังไม่ยิ้มบ้างยังไม่ยิ้มบ้างยิ้มบ้าง เออโอเคไม่เห็นแล้ว
มาครับ ไม่เห็นครับ โอ้70โลครับ70โลครับ โอ้เขาแก่งมากครับ ต้องดูที่เอวครับเอวเขาเด้าอยู่ครับ